ครับผมก็ สวัสดีนะครับ มาพบกันอีกนะครับ กับช่อง Thanet oxegen นะครับ ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ก็จะมีอะไรก็จะมา อัปเดตข้อมูลสิ่งอะไรใหม่ๆ ให้เพื่อนๆ บางท่านที่ยังไม่ทราบนะครับ ในกระบวนการวิธีการทำนานะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับ หลักการบ้านๆครับ เผื่อบางท่านยังไม่ทราบนะครับ ชาวนามือใหม่เอ่ยอย่างเช่นวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 16 ธันวาคม 2565 นะครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการปราบวัชพืชในแบบว่า ช่วยลดกระบวนการเรื่องของการลดใช้สารเคมีนะครับ บางส่วนนะครับ ก็คือในนี้เห็นไหมครับ วันนี้ ที่ผมมาดูเนี่ยถ่ายให้ดูเนี่ยคือ เราอะล่อปล่อยพื้นนาให้แห้งนะครับ เพื่อให้ข้าวเนี่ยให้พวกหญ้าวัชพืชพวกนี้ มันขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเราจะไม่ฉีดยานะครับ ถ้าเราฉีดยาพวกไกลโฟเซตไปเนี่ย ยาเขาจะหมักสะสมอยู่ในพื้นดินนะครับ แล้วเวลาหว่านเนี่ยทำให้ข้าวมันขึ้นละเม็ดนะครับ อย่างเงี้ยเราเห็นอย่างเงี้ยพอขึ้นมาอย่างเงี้ยเราปล่อยแห้งเลยนะครับ แล้วเราตีดินเลยครับ ตีดินเลย ตีดินปกติเลยนะครับ ตีดินแล้วก็ย่ำทำปกตินะครับ แต่ว่าเราต้องปล่อยให้แห้งอย่าและที่สำคัญคือ อย่าปล่อยให้หญ้าเนี่ยยาวเกินขึ้นมาประมาณ 5-6 เซนนะครับ เพราะถ้า 5-6 เซนเนี่ยเราตีแล้วเนี่ย หญ้าเขาจะลอยไปตามน้ำแล้วก็สามารถไปขึ้นใหม่ได้นะครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ยในรูปในคลิปอย่างเงี้ย เราตีหมักได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งกระบวนการครับในการลดต้นทุนในการ ลดวัชพืชนะครับ ไม่มากก็น้อยครับลดไปประมาณ 30 20 30% ถือว่าลดแล้วนะครับ อย่างแปลงผมเนี่ยผมปล่อย แห้งเลยนะครับ ปล่อยแห้งเพื่อให้หญ้าขึ้นเลย ให้หญ้าขึ้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ เป็นทิวนะครับ100 กว่าไร่เนี่ยผมปล่อยแห้งหมดเลย ให้หญ้าขึ้นนี้เลย เดี๋ยวเราก็ตีดินเลยครับผม ดินแล้วก็ย่ำหมักปกตินะครับ ตรงนี้เราจะเป็นการช่วยเราลดต้นทุนเรื่องของ ยาปราบหญ้านะครับ แล้วก็ลดการขึ้นความหนาแน่นของหญ้าด้วยนะครับผม เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ที่มาแชร์ประสบการณ์แบ่งกันไปนะครับผม ขอบคุณครับ